นี่รอมาเช็คอินก่อนนะ ก็เดินเข้ามาในล็อบบี้นะฮะ เราก็ต้องมาเช็คอินกันก่อน เพื่อที่จะเข้าโรงแรม แล้วก็กรอกข้อมูลประวัติทั้งสองคนทั้งผู้เข้าพัก บรรยากาศรอบๆนี่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะหรูมากนะ แล้วก็ลิฟต์ก็แปลกๆดีต้อง ใช้
รู้สึกเดินสบายจังตากล้องถือทุกอย่างเลยอะ
คีย์การ์ด เสียบไป มันเบลอแล้วจีน่าเมื่อกี้โทรศัพท์ตก
มันหนัวเบอร์
ถึงห้องแล้วนะครับ
มาเลย
นี่เข้ามา เสียดายนะมัน
รูปสวย
ขึ้นวิวเรามันขึ้นไอฟ้าเพราะว่า มันฝนตกนี่ก็ห้องน้ำห้องน้ำใหญ่มาก โห ใหญ่ไปไหนเนี่ย กว้างมาก มีอ่างอาบน้ำด้วย โอเคนะ ห้องน้ำสวย ต่อกันที่ภายในห้อง มันดู หรูดีแต่หรูแบบเก่าๆแล้วกัน นี่เห็นไหม เตียงใหญ่แล้วก็เห็นวิวแต่ว่าเฮ้ยมันมีมุมตรงนี้ด้วยนะ นี่เห็นไหม มุมห้องนั่งเล่น แต่ว่าเรามันไม่เห็นวิวเพราะว่านี่ กระจกมันเป็นอายอะเช็ดก็ไม่ได้ดูดิวิวสวยมากเลยจริงๆก็คือเห็นกรุงเทพอะ จากมุมสูง เสียดายมาก อะไรครับเนี่ย ฝนแล้วก็ดันมาตก เห็นป่ะ ผมอยากเห็นวิวอะ เมื่อไหร่มันจะหยุดให้ผม ฝนเนอะ
แต่น้อยๆเดี๋ยวไปกินบุฟเฟ่ต์
อ๋อโอเคก็
หิวตอนนี้
อยากกินอะไรหาอะไรเรากินรองท้องกันนะ
จ้ะ
โอเคผมก็รับบทไปซื้อให้จีน่านะเดี๋ยวเราลงไปชั้นหนึ่งก่อน
รู้ใช่ไหมว่าฉันชอบกินอะไร
รู้แหละลงมาซื้อของกินให้คุณจีน่าก่อนนะ ลิฟต์นี้แล้วกัน รอกัน เดินไปหาของกินก่อนน่าจะต้องไปชั้นหนึ่ง ไปชั้นหนึ่งอะ ครับ นี่ก็เป็นร้านขายของฝากอย่างเดียว ก็เป็นร้านค้า ทั่วไปมีแต่ของแห้ง ตอนนี้หน้าโรงแรมก็ฝนตกหนักนะผมไม่รู้ว่าจะหาอะไรกินให้กับจีน่าดี ตอนนี้ผมเดินมาสักพักแล้วนะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรขายเลยเพราะฝนมันตกด้วยดูดิ ตกหนักด้วย ก็เจอเซเว่นแต่ว่าไม่รู้ว่า จะกินเซเว่นดีไหมนะหรือว่าจะไปหาของกินให้กับจีน่าดีเพราะเหมือนข้างหน้าเหมือนจะมีร้านขายของสดอะ ผมไม่อยากกินเซเว่นเท่าไหร่ ลองไปดูนวดก่อนดีกว่านะถ้านั้นก็ทางเลือกสุดท้ายที่เซเว่นแล้วกัน ผมเจอร้านขายส้มตำอยู่ตรงนั้นนี่ส้มตำกับ หมูปิ้ง แต่ว่าฝนมันตกมันอยู่ฝั่งนู้นผมก็ต้องวิ่งข้ามไปนะ เอาไงดีต้องวิ่งข้ามไปแหละแต่ว่าเปียกแน่ๆเลย ช่างแม่งไป
จอดตรงนี้
<laughs> อ๋อครับ
ร่มใหญ่มามันมาลำบาก
แล้วผมก็แวะมาซื้อไก่ย่างต่อนะสัก2ไม้ข้าวเหนียวสักหนึ่ง ดูดิฝนมันตกแบบมืดฟ้ามัวดินมากเลย เปียกหมดเลยแฉะแฉะ โอ้ยรองเท้าก็เปียกหมด ตายห่าแล้ว นี่ผมก็มาเซเว่นนะตากฝนมา ไม่อยากจะออกแล้วอะเพราะรู้เลยจีน่าถ้าตากฝนเนี่ยมันไข้อีก ตัดปัญหาก็เลยว่าวิ่งตากฝนมาเซเว่นดีกว่า ซื้อไปทีเดียวแล้วกัน ซื้ออะไรดีซื้อในเซเว่น ซื้อขนมเนาะขนมแล้วก็น้ำอัดลม แล้วก็นมแล้วก็ของกิน พอพรุ่งนี้ตอนเช้าก็บุฟเฟ่ก็ไม่ต้องโอเคจะซื้อไปก่อนนี่ลิฟต์ที่นี่ก็ต้องสแกนบัตรก่อนนะเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดชั้น แล้วก็มาถึงโอเคถึงห้องละ ไป โอ้นี่ผมก็ซื้อพวก น้ำเปล่าแล้วก็ของกินนะส้มตำแล้วก็ไก่ย่าง แล้วก็ปลาทอด เพื่อจะได้กินคืนนี้แล้วก็ขนมหลักๆก็คือขนม แล้วก็นม นี่ก็เป็นพวกขนมอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ไก่ย่างส้มตำไม่เห็นวิวเลยอะ ปกติจะเห็นวิวน่าจะฟินกว่านี้นะเห็นยังจาเหมือนเมืองนอกอะ ไม่เป็นหมอกฝนนะไม่ใช่หมอกหนาว เดี๋ยวเราก็เห็นแล้วนะตอนนี้ นี่ ฝ้าหายไปแล้วโหสวยมาก มันเห็นหมดเลยทุกคน
เราดูวิวกลางคืน
พอเราย้อนดูกรุงเทพนะมันก็จะมี มุมต่างๆนะที่แบบดูแล้วหดหู่เหมือนกัน แต่มุมอีกมุมหนึ่ง ยิ่งมุมสูงๆนี่มันก็ดูแบบสง่าและอลังการมาก มันเหมือนกับเป็นภาพที่บังตาเราลวงตา แล้วตอนนี้เราก็กำลังไป กินบุฟเฟ่กันนะมันเป็นฟรีบุฟเฟ่มื้อค่ำด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไร
ต้องไปลิฟต์อีกรอบหนึ่ง 3 2
ดินเนอร์
แล้วทำไมเราไม่ขึ้นไป70เลยวะเมื่อกี้ แล้วเขาให้เรา
ไม่มี มีแค่ชั้น40
เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ
นี่เราก็เดินทางมากินบุฟเฟ่กันนะครับ ซึ่งมันมีอาหารเยอะมากๆเลย ผมว่าค่อนข้างที่จะให้เลือกหลากหลายนะ มีทั้งนานาชาติก็คือมีทั้งจีน มีทั้งฝรั่ง มีทั้งไทย ค่อนข้างจะดีเลยแหละ ตอนนี้ก็ถึงที่บุฟเฟ่แล้วนะ
ชั้น81พอแล้วก็เขาจะจองหมายเลขให้เราเราได้หมายเลข6
ใช่ ใช่ก็
วิวก็
โอเคอยู่
ถ้าเกิดว่าไม่มีไอเนี้ย <laughs> ถ้าแบบว่าแสงไม่นะมันก็
ใช่
เนาะ
มันเหมือนกับจะเห็นนะ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นเพราะมันเป็นฝ้า แต่ว่า
อืม
ก็ตามสภาพเพราะว่า มันฝนตก
วันนี้เขาสวยไหม
สวยสวย
สวยป่ะ
แน่นอนแต่งมากินบุฟเฟ่ต์นะแต่ว่าเดี๋ยวคอยดูว่าเราจะกินเยอะไหม
เดี๋ยวเขาดู อืมเราไม่ได้แบบสวยอย่างที่เรา
ใช่เรื่องกินเรื่องใหญ่นะสำหรับเราอะ
อืม
โอเคไป
โอเคไป
บรรเลง และนี่ก็เป็นมุมที่ผมชอบที่สุดนะเป็นอาหารจีน ก็เราก็ลองพวกเป็ดปักกิ่งอะไรพวกนี้ครับ
ผมจะแบบผสมกันนะจะลองชิมทุกอย่างเลย
ได้น้อยไปหน่อย แล้วก็เราก็มาสั่งสเต็กไว้ต่อนะ
สั่งเอาไว้นะก็เขียนเลขโต๊ะไว้ เอานี่ดีกว่า โอ้ดีอ่ะ
อ่ะ
เห็นไหม
อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
นี่คือยกแรกก็เลยกยกแรก
ไม่ใช่
นะครับ
มันต้องมากกว่านี้
ใช่เพราะว่าดูทรงแล้วดูนี่เนี่ยเหมือนแมวดมเลย
เราไม่อิ่มหรอก
ดูดิไม่อิ่มนะ ชิมคนละชิ้นก็หมดแล้วหมูกรอบเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเอาหมูกรอบกับหมูหันเพิ่ม
คือพิซซ่าอยากกินตั้งแต่ที่พัทยาแล้วเดินมาที่นี่ซับต่อ
ใช่
เลิศ
มาบรรเลงกินดีกว่าไป
กินแล้วนะ
ใช่เอา
แปลงร่างตึก
อืม
อือหือ
ก็ หมูกรอบที่ตึกใบหยก อืม
อืมก็อร่อย
อืม อร่อย
รู้เลยว่าคนละสไตล์เลย
อืม
<laughs>
กินได้กินพิซซ่าผมกินอะไรไม่ค่อยเป็นกินแต่เป็นแต่หมูกรอบหมูหัน หมูหันก็เพิ่งมากินนะปกติไม่ค่อยกิน นี่แล้วก็ กุ้งตัวโตมาก ดูเดี๋ยว
อร่อยไหม
อร่อย
ยังไม่กิน
ดูเด็กกุ้ง จิ้มซีฟู้ด อร่อย นี่ก็ขาแกะนะ ต่อจานที่สอง
อ๋อ
จีน่าเอาเก๊กฮวยมาให้ผมนะทุกคน จีน่ากินชานมไข่มุก
อร่อยบางนั่นแหละ เรากินหอยนางรมจ้า อืมแก้วบังน้องเลย
กินไหมนี่แก
อ่าอันนี้ กินสดๆเลย นี่ ไข่ปลา
กินไปเยอะมาก หมดแล้วเซตแรกเดี๋ยวจะรอเซตที่2ก่อนผมบอกแล้วว่าหมูหันมาเมื่อไหร่เขาบอกว่า10
นะ
นาที <laughs> ดูหมดสวยเลย ก็เราไม่ได้กินแบบสไตล์ผู้ดีนะเขาจะมีวิธีที่เนี่ยเขามีการอบรมสอนกินกันด้วยนะเห็นเมื่อกี้บรรยายเขามีบรรยาย ในเพจอะมีบรรยายการกินที่แบบ ในมารยาทการกินผู้ดีแต่เราไม่สนหรอกเพราะว่าการแต่งตัวก็เราก็รู้แล้วว่ากูมาจากบ้านนอก กูไม่สนอยู่แล้ว เอาอิ่มไว้ก่อนนะอ๋อกินต่อ อ๋อ เห็นผมกินผลไม้นี่ไม่ได้ว่าอิ่มนะผมจะกินแบบเป็นเซต เดี๋ยวกินต่อ
รอกุ้ง
อืม
ขอบคุณค่ะ
เราต้องจ้องนะ มันหมดเร็วมาก
มาไทย ของโปรดเขาแหละ
ก็เพิ่มมาแล้วแล้วก็นี่
ดูดิของเราน่ารัก ของโปรดเลย
เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ
เราลืมนะกุ้งล็อบสเตอร์หมดแล้ว
ใช่กุ้งหมดแล้ว
ดีแล้วเอามากี่จานไหม เยอะอยู่นะ
ที่ผมเอกใจทันก็คือ ปกติมันเอามา2ตัวใช่ไหมคนละ2ตัวแต่ผมอ่ะ เอามา4ตัว มันก็เลยได้กินแบบคนละ3ตัว
อืม
ไม่อิ่มหรอก เพราะบางโต๊ะที่พี่เห็นนะ คนเดียว5 6ตัว 2-3 รอบ
อืม
มันก็เลยอาจจะไม่พอ และหลังจากกินข้าวเสร็จนะมันเหมือนกับจะมีพี่เขาจะมาโชว์มายากลให้เราดูนะฮะ ซึ่งพวกผมก็เพิ่งเคยเห็นนะค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วว้าวมากๆเลย เลยต้องหยิบกล้องมาถ่าย นี่ครับก็โชว์มาหนึ่งโชว์ ลองสังเกตดูดีๆนะ ไพ่มันจะ เปลี่ยนขึ้นมาเปิดเอ้ากลายเป็น <laughs> ใบนี้เฉยเมื่อกี้ไม่ใช่ถ้าย้อนกลับไปดูนะไม่ใช่ใบนี้นะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาทำยังไง <laughs> นี่ก็เป็น ลูกแก้วเล็กๆยังไงผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาหยิบมาจากไหนนะ หายไปได้ไงวะ <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากเลย โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศ ข้างนอกนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นมุมที่ไม่น่าจะโดนละอองน้ำก็เลยเห็นได้ชัด ค่อนข้างว่าตื่นเต้นแล้วก็สวยเลยทีเดียวเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ โหนี่ทุกคน อากาศโคตรดี
สวยมาก
ใช่
เห็นแล้วเปล่า
อันนี้ฝั่งแบบไม่ค่อยมีตึก
เฮ้ยแต่
น้องต้องมาฝั่งนี้
เฮ้ยสวยอ่ะ
สวยไหม โหได้วิวตรงนี้คือดีอ่ะ
อืม เนี่ยที่อาหารเช้าเนี่ยเลยแบบตอนเช้า
ใช่น้องต้องมายืนฝั่งนี้ มันจะสวยกว่า ตรงนี้วิวมันเป็นวิวตึก ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งพูดแต่มัน <laughs> ดูแบบ ไม่เคยเห็นในมุมมองนี้มาก่อนเลย
เอาจริงไหมฝนมาแล้ว
ใช่ดูดิ
ฝนตก ที่รักเขาถ่ายคู่อยู่
มันมัวมัว
เออไม่เห็นจะสวยเลย มานี่มา
โห วิวดีนะ
เห็นป่ะ สวยไหมล่ะ
แสงมันเหมือนไฟไปไกลอ่ะมันเลยไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ เหมือนไฟบ้านผีสิง
เฮ้ยหนาวอ่ะ
อ๋อที่รักมาดูนี่เร็ว เนี่ย
ขอดูนะ
บรรจุกระสุนบรรจุกระสุน
ดูไงอ่ะ
มันต้องหยอดเหรียญมันต้องหยอดเหรียญ
มองไม่เห็นอะไรเลย
มันต้องหยอดเหรียญนี่
<laughs> ก็ไม่เห็นอะไรเลย
ว่าแล้วมันต้องหยอดเหรียญว่าแล้ว สวยขึ้นไปชั้น 84 ต่อนะก็เขาบอกเป็นจุดชมวิวถ้าสมมติว่าฝนไม่ตกก็ขึ้นไปได้
แต่ว่าถ้าฝนตกเขาจะปิด
ฝนตกก็ฟาว
หนาว
เหมือนกับที่มันสูงมันยิ่งหนาวใช่ป่ะ
อืม
มันอยู่ใกล้เมฆมั้ง แต่ถ้ากลางวันน่าจะร้อนกว่าเดิมเพราะใกล้ดวงอาทิตย์ อ้าว ไปแล้ว นี่มันเป็นแบบนี้
แม่ขับด้วย
มันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อน
หนาว
โห มันเป็นลูกกรงแล้วก็มันหมุนได้
มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆไงให้ดูรอบ
ใช่ เฮ้ยดีอ่ะตรงนี้ดีนะมันไม่มีอะไรกั้น
เขามีลูกตรงไง
เฮ้ยมันที่รักถ่ายรูปสวยตรงนี้ ดูดิ
มันเป็นกรงอ่ะไม่ชอบอ่ะ
เหรอ เป็นแผนแบบ360องศานะ พอเราได้มองวิวจากมุมนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่จะสงบนะ แล้วก็ปกติผมไม่ค่อยชอบอยู่ในเมืองอยู่แล้วแต่ว่าพอเห็นวิวนี้ก็ เริ่มเปลี่ยนใจนิดๆ
เห็นไหมไฟเครื่องบินโคตรสว่างเลยอ่ะเห็นแต่ไกลเลย
ไหนว่าไฟเครื่องบิน
นะ กระพริบกระพริบอยู่มันเหมือน
อ๋อข้างบนที่บินอยู่อะ
สองใช่สองลำน้องเห็นสามลำแล้วอีกลำหนึ่งไปแล้ว
อ๋อ ผมไม่ทันได้สังเกตนะเมื่อกี้ตกใจเลยพอเงยปุ๊บนี่ดูสไปเดอร์แมน เห็นไหมซูมไหม โอ้โห ตกใจเหมือนกันนะ จีน่าเห็นแต่ผมไม่เห็นพอเงยไปปุ๊บเฮ้ย
ตกใจอะดิ
นึกว่าตัวอะไรห้อยลงมา นี่คือภาพจำลองของตึกใบหยกนะ ก็ เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้น่าจะไม่ใช่แล้วแต่ผมจำไม่ได้ว่า คล้ายๆข่าวว่ามันเป็นอันดับ2หรือว่าตอนนี้อาจจะมีตึกไหนแซงไปอีก <laughs> นี่ ตึกใบหยก เราน่าจะอยู่ชั้นนี้ไหมจ๊ะนี่
ใช่เมื่อกี้สกายวอล์กข้างบน
ใช่สกายวอล์กข้างบนแล้วก็โน้เสารับสัญญาณ
มี80 กว่าชั้นนะคิดดูเลยรู้ไหมว่าลูกว่าตอนนั่งตอนขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ลูกว่าผมมึน
ผมมึนมันเหมือนกับมันดังวูบมันเร็วอ่ะใช่ หนึ่งชั้นหนึ่งวิ ไม่แปลกที่ผมจะมึนวะ
ห้องแล้วค่ะ
ครับกลับห้องแล้วเราก็ เสร็จสิ้นนะวันนี้แต่ว่า อาจจะไปต่อที่ห้องนิดนึงเพราะวิวดีอยู่ เพราะตอนมาเราไม่เห็นวิวอ่ะมันไม่ฟินคือเราคิดคือนอนดูวิวเลย
ค่ะ
แล้วจีน่าเนี่ยเก่งมาก request พนักงานตั้งแต่จองแล้วว่าขอเป็นวิวที่ สวยๆหน่อยเห็นตึกเพราะมันเป็นสองฝั่งนะตึกใบหยกอะถ้าฝั่งของห้องผมเนี่ยมันจะเห็นเป็นวิวตึกต่างๆเลย แต่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นวิวแบบฝั่งน่าจะเป็นนนทบุรีไหมฝั่งทางไอคอนอะไม่มีตึกเลย มันจะเป็นสองโซนอยู่นี่เอาให้ดู นี่ ฟินมากดูเปิดถึงปุ๊บ เห็นไหม นี่
สวย
เป็นตึกแสงไฟแล้วก็ตรงนี้ถ้านอนดูก็มีอีกมุมหนึ่งอาจจะเปิดม่านให้ดู วิวต้อง360องศา
อืม
นอนเปิดม่านแล้วเปิดม่านนอนดูวิวบนเตียงนี่แหละ เห็นไหม
แต่ถ้าตอนเช้านี่น่าจะตื่นเร็วหน่อยนะ
ใช่ตื่นเร็วมาดูหมอกฟินมากเลย
แสง ไม่แสงเข้า แสงแยงตา
แสง <laughs> จริงลืมคิดจุดนี้เลย
เกินไป
แต่ว่าเราจะตื่นมาดูวิวตอนเช้าอีกรอบนะ มันโอเคเลย ตอนนี้เป็นเวลา 6:40 นะ เรากำลังเดินไปกินอาหารเช้ากัน
จริงๆแล้วกัน6 โมงแต่ว่าลูกว่าเพิ่งตื่น
ใช่ ง่วงมาก
ว่าปกติไม่ตื่น
เฮ้ย ง่วง อยากกลับไปนอนต่อ ไม่ได้หิวเลย คือมันยังอิ่มจากเมื่อคืนอยู่เลยอะ
หิวการที่น้องหลับไปแล้วอ่ะตื่นมามันย่อยเว้ย
แล้วแต่ นี่นะ ก็ได้โต๊ะริมนี่เลย ก็โอเค
ก็คือน้องไงว่าน้องไงให้ตื่น
ใช่
อะไร
ของโปรดจีน่านะ ก็ต้องขนมปัง
มีความสุขเอาความทรงจ้า นี่ไม่เอาแกงอ่ะคือเรา
เนาะ <coughs> วิวดีมากตรงนั้น
จริงไหม
โอ้วิวดี มีนี่ด้วย น้ำเต้าหู้
อันนั้นมันของน้องหรือเปล่า
จะสมไหม
ได้ได้ได้กินด้วยกัน
ขาย
เอาเห็นแล้ว เต้าหู้นมสดหกแล้วที่รักมันยังไม่ถ่าย
ใช่
story เลย เช็ดด้วย
ระหว่างที่เราทั้งสองคนกินอาหารเช้ากันไปนะครับ ก็ ดูวิวไป เรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้รีบอะไรมาก ก็กินกันไป ค่อนข้างที่จะเต็มเหนียวกันเลยทีเดียว <laughs> ก็มันเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ รวมอยู่ในแพ็กเกจค่าห้องแล้ว ก็คือ รวมค่าห้องเนี่ยก็ มีทั้งบุฟเฟ่ดินเนอร์บุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่นานาชาติตอนกลางคืนที่เมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ตอนเช้าด้วย <laughs> ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียว แค่บุฟเฟ่ เมื่อคืนเนี่ยก็คุ้มแล้วนะ นี่มีอาหารเช้าอีกโอ้โห ผมนี่ก็ถูกใจมากเลยนะฮะ ก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยค่อนข้างที่จะกินดีนะ <laughs> ซึ่งเราก็กินไปเยอะมาก แล้วก็ วันนี้เราก็คงต้องออกเดินทางแล้ว เพราะวันนี้ เราจะเช็คเอาท์ กันแล้วนะครับ ก็เราก็มา ถ่ายให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงก็นี่เป็นน่าจะเป็นโรงแรมที่เรานอนแล้ว หรูที่สุดแล้ว เดี๋ยวผมจะไป นอนโรงแรมที่ราคาหลักร้อยบาทนะครับ 400 300 นะครับ เพราะผมจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ เช่นชลบุรีแล้วก็เขาใหญ่นะ ก็ต้องไปดูกันในคลิปหน้า ซึ่งคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดโรงแรมหรูเท่าไหร่นะ เสียดายตังค์ แล้วก็เราไปต่างจังหวัดกันดีกว่า เที่ยวสนุกกว่าเยอะ ไป
หลังจากที่เรากินมามันอิ่ม ชั่วโมงกว่าเรากินกัน
ไม่อิ่มอ่ะ
ไม่อิ่มอีกเหรอเอาไปกินอีกไป
ไปเหมือนเขาบอกว่าไปได้อีกนะ
ปิด10 โมง
เขาบอกว่าไปได้อีกนะ คือเราสามารถขึ้นมาอีกมันดีนะ <laughs> มันดีนะเว้ย
ไปเข้าห้องละง่วงอ่ะอยากนอนต่อ
นอนต่อได้เลยจ้า ชีวิต happy ที่ลงตัวกลับไปทำงานต่อ
แล้วก็ลดความอ้วนอย่างด่วนด่วนที่สุดด้วย
ไม่ลด
อิ่มโอเคที่เราทุกคนแต่ผมขออนุญาตนอนต่อชั่วโมงนะไม่ไหวจริงๆอะ
ไม่ใช่รักแดดส่องไหนจะนอนยังไงล่ะ
ก็นอนไปเลย แค่นี้แหละ กลับแล้วตอนนี้ จะไปเช็คอินกัน เอ้ยเช็คเอาท์ เช็คเอาท์ที่โรงแรมนะ มาใช้สิทธิ์ welcome drink นะ ไม่ได้ใช้ดีเมื่อวาน มานั้นเกิน ตรงสนามกอล์ฟอะมันจะมีอยู่
ฉันนะ